สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกับน้องขาวกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใส่จุ๊บเลสนะครับ หรือจุ๊บสแตนเลสหรือจุ๊บสีนะครับ จุ๊บลมนะครับ ก็ใส่กับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเป็น Scoopy i นะครับขอบ 14 นิ้วนะครับยางที่ใช้เป็นยาง ND Rubber นะครับ รุ่น ND City ขอบ 14 นะครับ นี่นะ ขนาดยางนะครับด้านหน้านะครับ 80/90 ขอบ 14 นะครับ ต้องใช้ยาง TL เท่านั้นนะครับ ทูปเลสเท่านั้นนะถึงจะใช้กับจุ๊บเลสได้นะครับ ใช้ยาง TL นะครับ ทูปเลส นะครับถึงจะใช้กับจุ๊บเลสได้นะครับ ล้อ PROBIKER นะครับก็ต้องเป็นล้อที่ล้อควรจะเป็นล้อทึบนะครับไม่มีอากาศออกนะครับเราถึงจะใส่ยาง TL ที่ทำให้มันลมไม่ออก นะครับ ข้อที่จำเป็นสำหรับการใส่ยาง TL ล้อหน้านะครับนี่เลยจุ๊บเลสนะครับ ก็ต้องเลือกจุ๊บเลสที่มันดีหน่อย นะดีหน่อยนะครับ คือซีลยางเนี่ยไม่ซึมนะครับ ล้อแม็กก็ต้องล้อแม็กดีหน่อยนะครับ ลายยางนะครับลายยางของ ND City เป็นแบบ PCX นะ PCX นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของตัวของจุ๊บเลสที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับเป็นจุ๊บเลสแบบตรงนะ ต้องหาซื้อที่มันดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้ายางตัวเนี้ยยางกัน ซึมเนี่ยนะครับบางอันมันจะค่อนข้างที่จะรั่ว นะบางอันมันค่อนข้างจะรั่วนะครับมันจะ เก็บลมไม่อยู่นะครับอันนี้ผมซื้ออันยาวมาแล้วมันเก็บลมไม่อยู่นะครับผมก็เลย ต้องไปจัด อันเล็กมาอีก4อันนะครับเพื่อที่จะเอา แหวนรองกันซึมมันนะครับที่อันที่ดีๆนะครับ สำหรับคนที่อยากต้องการนะครับให้มันเก็บลมได้ดีหน่อยนะครับแนะนำให้ทาซิลิโคนไอ้เจ้าหยอดตู้ปลานิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใส่แบบนี้ก็ได้นะครับจุ๊บแบบนี้ก็ได้นะครับจุ๊บแบบนี้ก็ใส่ยากหน่อยนะครับ สำหรับบางคนอาจจะใส่ไม่ได้เนาะต้องเป็นล้อแม็กบางยี่ห้อนะครับถึงจะใส่จุ๊บ IRC ได้นะครับ โอเคเรื่องของยางผ่านไปนะครับ การขึ้นขอบของล้อหน้านะครับการขึ้นขอบของล้อหน้าคุณต้องใช้บาซูก้าในการขึ้นขอบยางนะครับล้อหน้าของ Scoopy i เนี่ยนะล้อ14นะครับ แล้วก็ต้องใช้เครื่อง ช่วยถอดยางในการถอดยาง นะมันถึงจะใส่ได้นะครับว่ายาง ไอ้เจ้า tubeless เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งมากนะ ก็ถ้าไม่มีนะครับก็ให้ไปที่ร้านยางรถยนต์ นะครับเขาจะใส่คุณได้นะครับสำหรับ ล้อหน้านะครับล้อหน้า ปัญหาคือล้อหน้าแหละนะครับต้องใช้บาซูก้าในการยิงขึ้นยาง นะครับ นี่นะ รั่วซึมนะครับมักจะรั่วซึมที่ประมาณ เจ้าจุ๊บเลสอันนี้แหละนะครับ โอเคนะครับหากใครที่มีงบหน่อยนะครับก็แนะนำซื้อ เคมีนะครับกันรั่วนะครับหรือว่า sealant นะครับ ตัวนี้เรียกภาษาทั่วไปว่า sealant นะครับใช้กันรั่วซึม ใช้กันรั่วซึมนะครับยางหากเจอตะปูนะครับหากมีรูนะครับมันก็จะอุดให้ ตัวนี้นะครับซื้อมาในราคา90 บาทนะครับ ก็มีแต่90 บาทถึง200 กว่าบาทนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก็ใส่ประมาณสัก10 cc ได้10 cc ได้นะครับในยางเพื่อกันการรั่วซึม นะครับ แนะนำถ้าใช้ tubeless จุ๊บเลสนะครับคุณต้องควรที่จะใส่เคมีนะครับไอ้เจ้านี้เข้าไป sealant เข้าไปนะครับจะได้เก็บยางเก็บลมได้อยู่ นะครับชอบรั่วตรงนี้แหละครับยางกันซึมเนี่ยชอบรั่วตรงนี้แหละนะครับ ล้อหลังนะครับล้อหลังสกูปปี้ไอนะครับขอบ14จะอยู่ที่ 90/90 นะครับ ก็เป็นยาง tubeless เหมือนกันนะครับใส่ จุ๊บเลสคุณต้องใช้ยาง tubeless นะครับนะ อันนี้เป็น จุ๊บเลสแบบยาวนะครับที่ผมให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะฮะอันนี้คือซื้อมาพร้อมกันแล้วมันอันนี้มันจะยางมันขาดนะครับ ยางซีลมันขาดนะครับก็ต้องไปซื้อ ข้อแบบ อันเล็กมานะครับข้อสั้นมา ใส่มันนะครับ 90/90 ขอบ 14 นะครับตัวนี้เป็นของ ND Rubber เหมือนกันนะครับ รุ่น ND City นะครับใช้มาสักพักหนึ่งแล้วละไม่มีการรั่วซึมนะครับค่อนข้างที่จะดีกว่า ยางติดรถนะครับเพราะว่ายางติดรถมันจะรั่วบ่อยมากนะครับสำหรับขอบ 14 นี้นะฮะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะกัดยางในนะครับกรณีที่ ล้อ ลมอ่อนนะก็จะเกิดการรั่วขึ้นได้ง่ายนะครับผมก็เลยเปลี่ยน นะครับจากล้อนะครับยางล้อปกตินะครับเป็นยาง tubeless แล้วก็เปลี่ยนเป็น tubeless ด้วยนะครับ เพื่อให้ความสวยงาม ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าล้อหลังเนี่ยเราไม่ต้องใช้บาซูก้าในการขึ้นขอบ นะครับ ล้อหลังจะขึ้นโดยใช้ ปั๊ม 5 แรงนะครับปั๊ม 5 แรงก็สามารถยิงขึ้นยางได้นะครับ ปั๊มลม 5 แรงนะ ส่วนล้อหน้านะครับต้องใช้บาซูก้าเท่านั้นนะครับเคยลองปั๊มลมแล้วไม่ผ่านจริงๆนะ สำหรับ โอเคการใส่นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่หานะฮะว่าใส่อย่างไรนะครับขอบคุณครับ